มันไม่ได้มีแบบว่าใครคนใดคนหนึ่งแบกเรื่องอะตัวละครอะ
อ๋อ
คือมันช่วย คือมันไปได้เท่าๆกันอะช่วยกันแบกช่วยกันอะไรอะ
เออเออคือแบบว่าแต่ละคอมไม่ใช่แต่ละคอมแต่ละสายอาชีพก็มีประโยชน์
ไม่ใช่อะไร TFT เหรอ
ก็ทีช่วงนี้อาเคนคือแต่ละสายมันก็แบบว่ามีประโยชน์ของตัวเองถูกไหม
ใช่
อืมอย่างพระเอกก็เล่นดนตรี
คือพระเอกคือเราอาจจะไม่ได้เห็นเยอะว่าแบบว่ามันเล่นดนตรีหรืออะไรอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือมันอารมณ์เป็นมันสมองของทีมอะยิ่งมันอารมณ์ผู้เล่นระดับหนึ่งแหละ
อ๋อแบบว่า
แบบต้องแก้ปัญหาวางแผนนู่นวางแผนนี่อะหรืออย่างบางตัวละครที่ออกมาไม่เยอะมากอย่างเซ็งเงี้ยแต่ก็น่าจดจำอะเขา คือใครได้ลองไปดูมันจะรู้อะว่าตัวละครนี้มันแบบว่าน่าจดจำจริงๆอะ
ฉากบู๊ว่าดีนะพวกมุมกล้องพวกอะไรเงี้ย
เออ เออฉากบัวดีมากเท่มีมังกรด้วยนะไปลองดูไปลองดู
อืม
อุ้ยเรื่องนี้มีมังกรด้วยเหรอไม่รู้เลยนะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่มังกรมันเกินคาดนะ
เออจริง